สวัสดีครับวันนี้จะมาทำ Windows จำลองนะครับ โดยโปรแกรม Oracle นะครับ VM Box ตัวนี้จะเป็นเรียกง่ายๆว่า VM นะครับ ข้อดีในการทำก็คือทำให้เพื่อนๆเนี่ยเหมือนมีคอมหลายเครื่องในเครื่องเดียวกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแยกงานส่วนตัวหรือว่าองค์กร การเปิดโปรแกรมต่างๆ หลายๆจอ ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือว่าโปรแกรมต่างๆ ที่อาจจะไว้ทำงานได้หลายจอ ซึ่งคอมหรือว่า Mac บางตัวเนี่ยอาจจะเปิดได้ทีละเพียงแค่ 1 โปรแกรมเท่านั้น ตัวนี้จะช่วยได้ ก็ก่อนอื่นเราต้องลงโปรแกรมนี้ก่อนนะครับ VM ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดในใต้คลิปนี้นะครับ อันนี้พอเข้ามาดูปุ๊บของผมจะสร้างไว้แล้วนะครับ 2 เครื่อง จะมีเครื่องที่ผมลบไปแล้วก็คือเสียไปแล้ว 1 เครื่อง แล้วก็อันนี้เพิ่งลงไป นี้ผมจะลงอีกเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องจำลองเครื่องที่ 3 นะครับก่อนอื่นให้เรามาที่สร้างครับผม ตัวสีฟ้าตรงนี้คลิกเข้าไป ถ้าหากว่าบางคนนะครับกดคลิกสร้างปุ๊บแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ให้เพื่อนๆนะครับกดที่โหมดผู้เชี่ยวชาญนะครับ วันนี้จะสอนไปโหมด Activate ทั้งหมดเลย ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ VM Box ตัวนี้ของเรา ผมจะตั้งว่าผมมีเซิร์ฟเวอร์ 01 แล้ว ตอนนี้ผมจะเอาเซิร์ฟเวอร์ 02 อันนี้จะเป็นชนิดระบบปฏิบัติการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Windows หรือว่าจะเป็น Linux นะครับ หรือว่าจะเป็น Mac ในวันนี้ผมจะมาสอนลงWindows 7 นะครับ 64 บิต มันจะมีให้เลือกตั้งแต่ยุคโบราณเลยตั้งแต่ Windows 3.195 Windows 2000 XP ต่างๆ แล้วแต่เพื่อนๆต้องการเลย อันนี้จะเป็นของ RAM ตัวนี้เราจะแบ่งให้มันไปเท่าไหร่ในเครื่องจำลองเครื่องนี้นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ 02 ของผมเนี่ย ผมจะแบ่งไปที่2 กิกพอดีเป๊ะนะครับ ก็ต่อจากนั้นกดสร้างเลยครับ ปั๊บ พอกดเข้ามาอันนี้เราจะเป็นการทำฮาร์ดดิสก์ของเรา ฮาร์ดดิสก์อันนี้ซึ่งก็คือไดรฟ์หลักคือไดรฟ์ C อันนี้คือเราจะทำไดรฟ์ C ก่อนสมมติผมแบ่งไป ผมแบ่งนะครับไป100 กิกแล้วก็มาดู การเลือกบันทึกของฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ ก็แบบจัดสรรพลวัตก็คือเมื่อเราใช้ไปเท่าไหร่ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ขนาดคงที่หรือพูดง่ายๆคือมัน fix ของเราว่า อย่างเช่นเราสร้างมาถึง100 กิกปุ๊บ มันก็อยู่ที่100 กิกตลอดนะครับผม ชนิดไฟล์ฮาร์ดดิสก์นะครับ ให้เราเลือกเป็นอันแรกไม่ต้องสนใจเป็น VM Box นะครับ disk ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน มันแค่เป็นการทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์ไซซันเฉยๆ กดสร้างครับผม ปุ๊บทีเนี้ยเราจะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งอัน ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเราได้คอมพิวเตอร์เปล่าๆมาอีกหนึ่งเครื่องละ ต่อจากนั้นให้เราไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับมันจะบอกว่าเราสร้างอะไรไปเราทำอะไรไป ผมขอแก้ไขนิดนึง ผมจะเปลี่ยนเป็น Windows 7 32 บิตนะครับ มันจะได้ลง Windows เร็วๆ ให้เรามาหน้าที่ 2 Processor เนี่ยมันก็คือการเราแบ่ง core หรือว่าแบ่งการทำงานไปให้ตัวจำลองเรานะครับ พื้นฐานเนี่ยมันจะใส่มาแค่ 1 ซึ่งมันจะทำให้ช้าหน่อย ผมก็จะใส่ไปสัก 2 โอเค หน่วยแสดงผลอันเนี้ยนะครับสำหรับคนที่จะเปิด 2 จอนะครับ อย่างเช่น บางคนเล่นเกมอาจจะสายฟาร์ม 1 ตัวสาย healer support 1 ตัวเนี่ยสำหรับสายเกมนะครับควรมาปรับอันนี้คือแรมของการ์ดจอนะครับ ผมแบ่งไปให้มันด้วยนะครับ ใช้ 3D ด้วยไหมโอเคใช้ 3D โอเค พอจบตรงนี้ปุ๊บ จะดูส่วนอื่นต่อก็ได้ แต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นละ ทีนี้ก็กดโอเค ทีนี้เมื่อเราได้คอมพิวเตอร์มาละ 1 เครื่อง คล้ายๆเราตั้งสเปคเครื่องมาละ ชื่อ Server 02 ตัวเนี้ย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนการลงโปรแกรมหรือว่าลง Windows เราจะต้องมี Windows ก่อน ซึ่งผมก็จะให้ลิงก์โหลดไว้ในใต้คลิปนะครับ ผมก็จะมีให้ Windows 7 นะครับ 32 บิตและ 64 บิต ต่อมาให้เรากดเริ่มหรือว่าดับเบิลคลิกที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะติดตั้งได้เลย ปึ๊บ อันนี้จะเป็นตัว Windows ที่ผมเคยลงไปแล้วมันมีประวัติการลงนะครับ ถ้ามาครั้งแรกจะไม่มีประวัติการลง ให้เพื่อนๆเนี่ยกดเพิ่ม ทีนี้ก็หาแหล่ง Windows ที่เพื่อนๆมีอยู่ อันนี้ของผมก็ไปโหลดมาว่าโหลดไว้ในไหน ก็กดคลิกที่ไฟล์นั้น แต่ทีนี้ของผมมีอยู่แล้ว ผมก็ใช้ไฟล์เก่าเป็น Windows 7 นะครับ ตัวนี้เป็น SP1 32 บิต แล้วก็กดเริ่มลง Windows ได้เลย แล้วก็ในการลง Windows เนี่ย มันก็จะเหมือนกับการเราลง Windows เครื่องปกติเลย ถ้าใครเคยลง Windows มาแล้วก็ไม่ยาก แล้วก็ต่อจากลง Windows เนี่ยสำหรับสายเกมนะครับ ที่จะเปิดเกมหลายจอแนะนำให้ดูอย่างละเอียดนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยไปทำแล้วอาจจะเล่นเกมไม่ได้ เอ๊ะทำไมเล่นเกมไม่ได้ หรือว่าไม่สามารถลงเกมได้นะครับ ให้ดูไปทีละขั้นตอนอย่างละเอียด อันนี้ก็จะเป็นพวก state ภาษาต่างๆ ก็ผมจะไม่ปรับนะครับ เพื่อความรวดเร็วกด next เลย แล้วก็ความเร็วในการลง Windows เนี่ยจะอยู่ที่ความเร็วของคอมพิวเตอร์เพื่อนๆ อันเนี้ยพอมาถึงหน้านี้นะครับ ตอนนี้จะมีไดร์อยู่ไดร์เดียวนะครับ ก็คือไดร์ C ซึ่งเป็นไดร์หลักนะครับ ในการทำงาน ก็สำหรับเพื่อนที่จะแบ่งนะครับ เป็นไดร์ E ไดร์ D อะไรเพิ่มมาให้กดตรงนี้ปุ๊บไดร์หลักเพื่อแยกนะครับ ก็คือกด new สร้างใหม่นะครับ เราจะสร้างจำนวนเท่าไหร่นะครับ อันนี้สมมุติผมจะสร้างไว้อีกอันนึงเอาแค่3 กิกแล้วกัน ก็ใส่จำนวนเข้าไป 3 กิกก็จะเป็น 3072 ก็จะเป็น 3 กิกแบบตรงๆนะครับ กด Apply ปุ๊บ3 กิกพอดีเราจะเพิ่มอีกได้หนึ่งก็ได้ เอาความจำเท่าไหร่ดีมั่วๆไปปุ๊บปั๊บมันก็จะเป็น 5.3 กิก ให้เรากดนะครับ ตัวที่เป็น Space ซึ่งเป็นตัว Drive C ที่เราจะลง Windows นะครับ ห้ามลงตัวอื่นนะครับ กด next เลย นี่มันก็จะทำการรันในการลง Windows นะครับผม โอเค แล้วทีนี้มันก็จะให้เรา restart เครื่องนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมัน ปล่อยให้เรารอเหมือนเดิม มันก็จะกลับมาหน้าจอที่กำลังติดตั้งเหมือนเดิม เป็นจอดำๆแบบนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ให้มันรันโปรแกรมไปเหมือนเดิม พอมาถึงขั้นตอนนี้มันก็จะให้ตั้งชื่อนะครับ โอเค แล้วก็กดถัดไป ในส่วนนี้จะให้ใส่ password นะครับ ถ้าคนที่จะใส่ password ก็ใส่ คนที่ไม่ใส่ก็ไม่ใส่ ส่วนผมจะไม่ใส่นะครับผม อันนี้จะเป็น Product Key นะครับของ Windows นะครับ เพื่อนที่มี Windows แท้อยู่แล้วใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ อันนี้ผมก็จะไม่ใส่ จะกดข้ามไป ในส่วนนี้นะครับจะเป็นการตั้งอัปเดต Windows นะครับอัตโนมัติ ซึ่งอันบนสุดนะครับมันจะเป็นการอัปเดตนะครับตลอดเวลามันจะอัปเดตทุกอย่างนะครับที่มีเข้ามาบางทีเพื่อนอาจจะเล่นเกมอยู่ แล้วก็อาจจะเอ๊ะทำไมมันกระตุกจังเลย ก็เป็นเพราะว่าเราใช้อันนี้อยู่ก็คือมันจะอัปเดตไม่สนใจว่าคุณจะทำอะไรอยู่ มันก็จะอัปเดต ส่วนอันที่ 2 มันจะเป็นอัปเดตเฉพาะสิ่งที่สำคัญเท่านั้นอย่างเช่น security ความปลอดภัยต่างๆของ Windows นะครับผม ในส่วนที่ 3 ก็คือไม่ปล่อยให้มันอัปเดตเลยนะครับ ผมจะเลือกอันที่ 3 ต่อมาก็จะเป็นเวลานะครับ ให้เราเลือกเป็น UTC นะครับ 07 Bangkok Hanoi Jakarta แล้วก็เป็นวันที่นะครับ อันนี้ก็ดูว่าตรงไหมกี่โมง อันนี้ก็ 5 โมงเย็นนะครับ PM PM ตั้งแต่เที่ยงวันนะครับ แล้วก็ AM ตั้งแต่เที่ยงคืน นับไป 1 2 3 ถึง 12 นะครับ จะไม่มี 13 อันนี้ผมตั้งเป็น 5 โมงเย็น บ่าย 1 ก็เลข 1 PM บ่าย 2 ก็ 2 PM ถ้าเวลาตรงก็ไม่ต้องกลัวไปต่อเลยครับ อันนี้จะเป็นการคล้ายๆ location นะครับถ้าเป็นส่วนตัวเป็น home ไม่ได้ใช้อะไรก็เลือก home ต่อมาจะเป็นระบบคล้ายๆในองค์กรนะครับ ในบริษัทนะครับ ในออฟฟิศของตัวเอง อันที่ 3 ก็จะเป็น Public Network นะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆสาธารณะอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเลือกอัน Public นะครับทีนี้มันก็จะ ติดตั้งแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา คอมพิวเตอร์ของเราเครื่องหนึ่งนะครับ เราก็สามารถเปิด เครื่องอื่นได้นะครับ ตามความแรงของคอมเรานะครับ ทีนี้ถ้าเป็นสายคนที่ แยกไฟล์ส่วนตัวเรื่องงานองค์กรต่างๆ หรือว่าที่ไม่ได้เกี่ยวกับเล่นเกม อันนี้ถือว่าเสร็จแล้ว แต่ถ้าสำหรับคนจะเล่นเกม 2 จอนะครับ สายทำงานทั่วไปที่ไม่ได้เกี่ยวกับเกมก็ทำได้นะครับ ก็คือต้องลง driver การ์ดจอก่อนนะครับผม ถ้าไม่งั้นก็จะไม่สามารถเล่นเกมได้ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเป็น device นะครับ ตรงนี้ ภาษาไทยก็เป็นอุปกรณ์ เลือกช่องสุดท้ายครับ ใส่ CD image นะครับ มันก็จะใส่ CD สำหรับ ลง driver เข้าไป จากนั้นให้เรามากด ตรง Start ข้างล่างนะครับ แล้วก็เลือกคอมพิวเตอร์ มันก็จะมีขึ้นมาในส่วนของ CD Drive เป็น Guest ลง driver การ์ดจอนะครับ ในส่วนนี้ถ้า เล่นเกมนะครับ ก็จะไม่สามารถเล่นได้ถ้าไม่ลงอันนี้ ให้เรากด next นะครับ กดถัดไป แล้วก็ถัดไป อันนี้ เลือกด้วยนะครับ 3D Support รองรับภาพ 3 มิติ แล้วกด next ครับ บางคนนะครับ ถ้าระหว่างลงเนี่ย มันขึ้นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ให้กดติ๊กช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ แล้วก็เลือก Away นะครับ แล้วก็กด install ติดตั้งต่อได้เลย แต่ของผมไม่ขึ้นนะครับพอลงเสร็จแล้วมันก็จะให้ถามเราว่า reboot เครื่องเลยไหม เพื่อจะใช้ในส่วนนี้ก็แนะนำให้ reboot หรือว่า restart เครื่องเลย มันก็จะ restart อัตโนมัตินะครับผม เมื่อ restart เครื่องเสร็จพร้อมใช้งานเครื่องได้ปกติครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ